คุณเคยคิดไหมว่าการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของคุณไปตลอดกาล ชายคนหนึ่งทิ้งลูกเมียเพื่อผู้หญิงใหม่ แต่วันที่เขากลับมาสิ่งที่เขาเจอทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น บางสิ่งที่อยู่ในบ้านไม่ใช่แค่ความทรงจำ มันคือความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด คุณคิดว่าเขาจะเจออะไร และสิ่งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลหรือไม่ ดูจนจบแล้วคุณจะเข้าใจว่าบางครั้งอดีตไม่เคยจากเราไปไหน ชายคนนั้นเดินเข้าบ้าน เสียงประตูดังกรอบแกรบทำให้หัวใจเขาเต้นแรง กลิ่นฝุ่นและความชื้นเข้ามาในจมูก เขามองไปรอบๆห้องนั่งเล่น ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ก็ไม่เหมือนเดิม ภาพถ่ายบนผนังสะท้อนแสงแดดที่ลอดเข้ามา ลูกสาวของเขาโตขึ้นมาก แต่สายตานั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่พื้นไม้ใต้เท้าส่งเสียงดังทุกก้าว ห้องครัวยังคงมีกลิ่นอาหารที่เขาไม่เคยทำเอง และมีจดหมายวางอยู่บนโต๊ะ ลายมือที่คุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยข้อความที่เขาไม่เคยคาดคิด มือเขาสั่นขณะหยิบมันขึ้นมา ทุกคำเหมือนมีเข็มทิ่มแทงหัวใจ เสียงก้องในบ้านเงียบจนเขาเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ในใจเขาเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ ประตูชั้นบนเปิดอ้าอย่างช้าๆ และเขาเห็นสิ่งที่ทำให้ลมหายใจค้าง เขาหยุดอยู่ตรงบันได มือยังคงจับราวไม้แน่น ลมหายใจของเขาเริ่มสั้นและแรงขึ้น ความเงียบรอบตัวเหมือนกำลังกดทับหัวใจ เมื่อก้าวขึ้นไปชั้นบน เขาเห็นประตูห้องนอนเดิมของเขาเปิดอยู่ แสงจากหน้าต่างสาดเข้ามาทำให้เห็นเงาอะไรบางอย่างขยับ หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เสียงฝีเท้าเบาๆของใครบางคนทำให้เขาเย็นวาบ เขาเข้าไปใกล้ประตู และทันใดนั้น ภาพที่เห็นทำให้ร่างกายเขาแข็งทื่อ บนเตียงมีผู้หญิงคนนั้นที่เขาเลือกทิ้งนั่งอยู่กับลูกของเขา แต่สิ่งที่อยู่ตรงกลางทำให้ทุกอย่างสั่นสะเทือน ของเล่นเก่าเปื้อนเลือด หรือร่องรอยบางอย่างที่เขาไม่อยากเชื่อสายตา เขารู้สึกคลื่นความผิดปกติไหลลวนไปทั่วตัว ทุกเสียงเล็กๆดังขึ้นเหมือนประกาศความจริง สายตาของลูกสาวจ้องเขาด้วยความเข้าใจและความโกรธ เขาอยากจะพูดแต่เสียงเขากลับติดคอ ความเงียบกดทับเขาเหมือนเวลาแช่แข็ง และแล้วประตูด้านหลังดังแกรก ร่างบางเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน พร้อมกับเสียงกระซิบ คุณกลับมาสายเกินไปแล้ว เสียงกระซิบทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ อากาศรอบตัวหน่วงแน่นเหมือนมีแรงดึงบางอย่าง เขาอยากก้าวถอยแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ร่างบนเตียงเอนตัวขึ้น แสงแดดสาดผ่านหน้าต่างเผยให้เห็นใบหน้าที่เขาจำไม่ได้ ดวงตาที่เคยอบอุ่นตอนนี้เย็นชาจนแสบตา มือของลูกสาวเขากำแน่นจ้องมาที่เขา และของเล่นเก่าบนเตียงมีรอยเลือดและผ้าเปื้อน จู่ๆเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง เขาหันไปแต่ไม่มีใครอยู่ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมันกอก กลิ่นเหม็นไหม้เริ่มคละคลุ้งเข้าจมูก และเขารู้ทันทีบางสิ่งไม่ใช่สิ่งธรรมดา มือของเขาสั่นขณะก้าวถอย แต่ร่างของลูกสาวขยับยิ้มบางอย่างที่แฝงความลึกลับ เสียงของเธอเย็นเยียบกระซิบว่า คุณคิดว่าทิ้งเราไปแล้วทุกอย่างจะเหมือนเดิมหรือ ความรู้สึกทั้งกลัวทั้งเสียใจพุ่งทะลุหัวใจ เขาอยากจะวิ่งแต่ร่างเขาเหมือนถูกล็อก ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มสั่นไหวเหมือนบ้านทั้งหลังมีชีวิต และสายตาที่เคยรักตอนนี้เต็มไปด้วยความแค้นและความลับที่เขาไม่เคยรู้ ร่างเขาสั่นไปทั้งตัว อากาศหนาวเย็นแทรกเข้าทุกรูขุมขน เสียงหัวใจเต้นดังสนั่นในหู และทันใดนั้นเงาที่อยู่มุมห้องก็ขยับ ช้าๆเหมือนรอให้เขามอง บนเตียงสิ่งที่เขาเห็นทำให้ลมหายใจติดขัด ไม่ใช่แค่ลูกสาวไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนนั้น แต่มีร่างอีกคนถูกคลุมด้วยผ้าขาว ใบหน้าที่มองเขาเหมือนสะท้อนอดีตที่เขาอยากลืม และความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิดเผยออกมา นี่คือสิ่งที่คุณทิ้งไว้ เสียงเย็นชาที่ไม่ใช่เสียงใครที่เขารู้จัก สายตาของลูกสาวเต็มไปด้วยความลึกลับ และรอยยิ้มของผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของความรัก แต่เป็นคำเตือนและการตัดสินของสิ่งที่เขาทำ ลมหายใจเขาหนักขึ้น เหงื่อไหลลงบนใบหน้า ทุกอย่างรอบตัวเหมือนบีบหัวใจ และเขารู้ว่าชีวิตของเขา จะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว เขายืนนิ่งไม่กล้าขยับ ความจริงทั้งหมดท่วมท้นหัวใจเขา ร่างที่คลุมผ้าขาวคือสิ่งที่เขาทำให้สูญเสียไป ความผิดพลาดของเขาย้อนกลับมาหาเขาในรูปแบบที่ไม่อาจแก้ไข ลูกสาวก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเข้าใจ พ่อคุณคิดว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ เสียงเธอนุ่มแต่แข็งแรง เหมือนคำตัดสินของโลกทั้งใบ เขาก้มหน้าลง น้ำตาไหลผสมกับเหงื่อบนใบหน้า บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความรักตอนนี้เต็มไปด้วยเงาที่เขาทิ้งไว้ ทุกสิ่งเตือนให้เขาจดจำ และทุกความเสียใจกลายเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุด ผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้น ยืนอยู่ข้างลูกสาวและเอ่ยเพียงคำเดียว จงจำไว้ชีวิตไม่มีทางย้อนกลับ เขาหันไปมองรอบตัว ทุกอย่างเงียบสงัด แต่ในความเงียบกลับเต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือน ชายคนนั้นรับรู้แล้วว่าต้องใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อชดเชยความผิดพลาด และความจริงที่เขาเคยหนีตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา เขาก้าวออกจากห้องนั้นอย่างเงียบงัน แต่หัวใจหนักแน่นขึ้น เขาไม่อาจเปลี่ยนอดีตแต่สามารถเลือกที่จะอยู่กับความจริง และเริ่มต้นเรียนรู้ว่าการเสียสละและการให้อภัยคือหนทางเดียวที่จะก้าวต่อไป